นิทานพุทธกาล เรื่องภรรยาช่างหูกเกิดเป็นเปรต พระศาสดาประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี มีภิกษุสิบสองรูปเรียนกรรมฐาน กำลังหาสถานที่เหมาะสมเพื่อจำพรรษา และได้พบหมู่บ้านที่มีช่างหูกอาศัยอยู่ ช่างหูกเหล่านั้นมีความศรัทธาเลี้ยงดูภิกษุด้วยอาหาร และขอให้จำพรรษาในหมู่บ้านของตน โดยจัดสร้างที่พักให้เรียบร้อย หัวหน้าช่างหูกมีศรัทธาอย่างแรงกล้า อุปถากภิกษุด้วยปัจจัยสี่อย่างเต็มใจ แต่ภรรยาของเขาไม่มีศรัทธาและมีความตระหนี่ หัวหน้าช่างหูกจึงให้น้องสาวของภรรยามาช่วยงาน น้องสาวมีจิตใจดีและปรนนิบัติภิกษุด้วยความเคารพ ภรรยาช่างหูกไม่พอใจ ด่าทอสามีและสาปแช่งว่า อาหารและผ้าทานที่บริจาคจะกลายเป็นสิ่งสกปรกในปรโลก เมื่อช่างหูกเสียชีวิตได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรในดงไฟไหม้ ส่วนภรรยาที่ตระหนี่เกิดเป็นเปรตที่ต้องทนทุกข์ กินของสกปรกและมีผ้าเป็นแผ่นเหล็กลุกโพลง เพราะผลของคำสาปและมิจฉาทิฏฐิ นางจึงขอความช่วยเหลือจากเทพบุตรซึ่งเคยเป็นสามี ภิกษุรูปหนึ่งพบเทพบุตรและเปรตหญิงในระหว่างทาง เทพบุตรเล่าเรื่องกรรมในอดีตของเปรตหญิง ภิกษุแนะนำให้ทำบุญถวายพระศาสดาและพระสงฆ์ พร้อมอุทิศบุญให้นางเปรตเพื่อให้พ้นจากทุกข์ เทพบุตรทำตามคำแนะนำ ผลบุญทำให้นางเปรตพ้นจากความทุกข์และเกิดเป็นเทพอัปสรในปรโลก ภิกษุนำเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าแก่พระศาสดา พระองค์ทรงนำเรื่องนี้มาแสดงธรรม เพื่อสอนมหาชนถึงผลแห่งกรรมและอานิสงส์ของการให้ทานอย่างมีศรัทธา ข้อคิด การให้ทาน หรือการทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ จะนำมาซึ่งความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต ส่วนความตระหนี่และการด่าทอผู้อื่น นำมาซึ่งผลกรรมที่เลวร้าย คำพูดมีผลกระทบทั้งทางดีและร้าย ดังนั้นจึงควรระวังคำพูดอยู่เสมอ ทุกการกระทำย่อมมีผลตามมา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ขึ้นอยู่กับเจตนาและการปฏิบัติ